สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สาวไทย สู้ต่อกับเยอรมันหลังประเดิมเกมแรกพบอิตาลีแชมป์เก่า ดูวอลเลย์บอลทีมชาติไทยพบเยอรมัน ลิงก์ดูสดวอลเลย์บอลช่อง 7 ถ่ายทอดสด ผ่านไปแล้วเกมแรกสำหรับวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์แรกวอลเลย์บอลทีมชาติไทยอันดับ 15 ของโลกจะอยู่ในกลุ่มหนึ่ง แข่งขันที่เมืองอัตตายาประเทศตุรกีที่เพิ่งแพ้ทีมชาติโปแลนด์ 0-3 เซต เมื่อวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน เวลา 18 นาฬิกาที่ผ่านมาสำหรับการแข่งขันในวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา มีการแข่งขันด้วยกัน 3 คู่ คู่แรกเยอรมันแพ้เนเธอร์แลนด์ 1-3 เซต คู่ที่ 2 ญี่ปุ่นชนะโดมินิกัน 3-1 เซต แข่งกันที่เมืองนางโงย่าประเทศญี่ปุ่น และปิดท้ายวันที่ 30 พฤษภาคม 66 กับคู่ของสาวไทย แพ้อิตาลี 2-3 เซต แชมป์เก่า สถิติการแข่งขันทีมชาติไทยกับอิตาลีในเนชั่นลีกที่ผ่านมา เราทำได้เต็มที่แล้ว แต่ก็ยังต้านความแข็งแกร่งของอิตาลีไม่ได้ ทำให้ 4 เกมหลังสุดแพ้ไปทั้งหมดดังนี้ ปี 2565 ไทยแพ้อิตาลี 0-3 เซต ปี 2564 ทีมชาติไทยแพ้อิตาลี 1-3 เซต ปี 2562 ทีมชาติไทยแพ้อิตาลี 0-3 เซต ปี 2561 ทีมชาติไทยแพ้อิตาลี 0-3 เซต สำหรับโปรแกรมของสาวไทยในสัปดาห์ที่ 2 ณ กรุงบราซิเลีย บราซิล มีดังนี้ ไทยพบเยอรมันวันที่ 14 มิถุนายน 2566 เวลา 3:30 น.ตามเวลาประเทศไทย เช้าวันที่ 15 มิถุนายน 2566 อย่างไรก็ตามแฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD และบักกะบูทีวี ดูสดวอลเลย์บอลวันนี้ ทีมชาติไทยพบเยอรมนี ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ